ผู้ชมคะมาดูบรรยากาศการประชุมสภาผู้แทนราษฎรค่ะวันนี้เป็นการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่สองนะคะซึ่งฝ่ายค้านก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นอภิปรายซึ่งยังคงมุ่งเป้าไปที่กรณีการจัดสรรงบประมาณของกระทรวงศึกษาธิการไม่เหมาะสมค่ะแต่ว่าฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเห็นตรงกันนะคะว่าภาพรวมการอภิปรายวันแรกเมื่อวานที่ผ่านมาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ การประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงเงิน สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านบาทวันที่สองค่ะเริ่มขึ้นในเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีโดยมีคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรทำหน้าที่ประธานในการประชุมค่ะเมื่อเริ่มประชุมนะคุณปารมีวัยจงเจริญจากพรรคก้าวไกลอภิปรายถึงความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในประเทศไทยเด็กยากจนหลุดออกจากนอกจากระบบการศึกษาโรงเรียนที่อยู่ในระบบก็ขาดแคลนในทุกๆด้านค่ะทั้งครูที่มีไม่ครบอุปกรณ์ที่ไม่เรียบร้อยด้อยค่าดังนั้นรัฐบาลควรจัดสรรงบประมาณอย่างเหมาะสมไม่ใช่เพียงแต่ตัดงบประมาณลงแต่ต้องจัดสรรให้ตอบสนองต่อการลดความเหลื่อมล้ำของเด็กแล้วก็จำนวนเด็กที่จะหลุดออกจากระบบการศึกษาต้องลดลงให้ได้มากที่สุดค่ะ ขณะที่คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังลุกขึ้นชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณที่ใช้ในภาคการศึกษาที่จะสามารถลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาได้อย่างกองทุนกยศนะคะที่มีการปรับโครงสร้างในครั้งนี้ก็ส่วนตัวคุณจุลพันธ์เองเขากำกับดูแลเรื่องนี้อยู่นะคะก็งบประมาณในส่วนนี้กำลังปรับให้เข้ากับกฎหมายฉบับใหม่แล้วก็ยืนยันว่าระบบกลไกของรัฐหากพบงบประมาณกยศไม่เพียงพอก็จะมีงบกลางรองรับเอาไว้ค่ะยืนยันจะไม่มีนักศึกษาหลุดออกจากระบบการศึกษาเนื่องจากเข้าไม่ถึงกองทุนกยศแน่นอนค่ะไปฟังเสียงคุณจุลพันธ์ค่ะ
ไม่มีนักศึกษาจะไม่มีนักเรียนหลุดจากระบบการศึกษาเพราะว่าไม่สามารถกู้ยืมจากกยศได้ เรายังตั้งเป้าการกู้ยืมที่ หกแสนสองหมื่น กว่ารายนะครับ หกแสนสองหมื่น รายผมผมอาจจะผิดตัวเลขนะครับเป็นเป็นกลุ่มนักเรียนเก่าเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นกลุ่มใหม่อีกประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเรื่องของการปรับตัวในครั้งนี้เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับก็มีการหารือกันพอสมควรนะครับ ในเรื่องของการปรับตัวในช่วงที่มีการตั้งพรบใหม่
ขณะที่ภาพรวมการอภิปรายเมื่อวานนี้นะคะคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณประธานวิปรัฐบาลเปิดเผยถึงภาพรวมค่ะบอกว่าเป็นที่น่าพอใจทีเดียวแม้ว่าหลายคนจะมองว่าการอภิปรายไม่ดุเด็ดเผ็ดมันเลยแล้วการประชุมเนี่ยเงียบเหงาเหลือเกินแต่ส่วนตัวคุณวิสุทธิ์บอกว่าการไม่มีการประท้วงรุนแรงถือเป็นสิ่งที่ดีแล้วค่ะมีการโต้แย้งกันบ้างแค่เล็กน้อยถือว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็มุ่งเน้นไปที่เนื้อหาสาระที่ประชาชนจะได้รู้ว่ารัฐบาลจัดสรรงบประมาณอย่างไรและผลประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับมีอะไรบ้างซึ่งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลก็ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ค่ะเช่นเดียวกับคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกล ที่เห็นตรงกันค่ะพอใจการอภิปรายแล้วก็การทำงานของฝ่ายค้านในวันแรกแต่สิ่งที่ฝ่ายฝ่ายค้านกังวลมากที่สุดตอนนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องของการจัดสรรงบประมาณที่เข้าสู่โครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะคะซึ่งคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีระบุว่างบประมาณที่จะใช้ในโครงการนะคะ ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยได้มีการแถลงชี้แจงครบถ้วนแล้วแต่อย่างที่มีการอภิปรายอย่างกว้างขวางเนี่ยส่วนตัวมองว่าเป็นข้อกังขาของสมาชิกมากกว่าว่าโครงการนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างไรแต่ยืนยันค่ะว่าโครงการนี้จะกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมและระหว่างที่เงินดิจิทัลวอลเล็ตเข้ามาช่วยก็จะมีการลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาทำให้รัฐบาลสามารถใช้หนี้ได้ค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังคะซึ่งแน่นอนว่าสสทางพรรคเพื่อไทยก็มีการอภิปรายอยู่ในขณะนี้นะคะแล้วก็มีการชี้แจงถึงกรณีการจัดสรรงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขค่ะว่าที่มันเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าจะต้องนำมาใช้เพื่อการจัดสรรโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรครวมไปถึงแพทย์ทางไกลที่ให้ประชาชนเข้าถึงแล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นในภาพรวมนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่รัฐสภาค่ะ